นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูอยากให้นักเรียนลองสำรวจสิ่งที่อยู่ในห้องเรียนแล้วก็นักเรียนลองมองออกไปสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนนะคะว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะลองสุ่มถามนัชชาสิ่งที่อยู่ในในห้องเรียนหนูเห็นอะไรบ้างคะ ขอหนึ่งตัวอย่าง
เก้าอี้
เก้าอี้ เก้าอี้นะคะ แล้วสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนล่ะคะ
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ ต้นไม้อ่ะต่อไปสไปซ์สิ่งที่อยู่ในห้องเรียนเห็นอะไรบ้างครับ
โต๊ะครับ
โต๊ะ โต๊ะเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
เอาไว้
ไม่ใช่นั่งเพราะเป็นเก้าอี้ใช่แล้วสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนมองเห็นอะไรนอกจากต้นไม้ห้ามซ้ำนะ
เอาไว้เขียนหนังสือครับ อยากครับ
หญ้า อ่ะคนต่อไปใบเฟิร์นสิ่งที่อยู่ในห้องเรียน
เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้ไม่ใช่ทำอะไรคะใบเฟิร์น
เอาไว้นั่ง
เอาไว้นั่งใช่ไหมคะ
ก็เก้าอี้ไปเอาไปแล้วใช่ครับ
อ๋อขอโทษ อ่ะเอา
นาฬิกา
นาฬิกา นาฬิกานะคะ แล้วสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนมีอะไรคะ ที่ไม่ใช่หญ้าแล้วก็ต้นไม้ใบเฟิร์นเห็นอะไร อ่ะเพื่อนช่วยใบเฟิร์นหน่อยถ้าไม่ใช่ต้นไม้กับหญ้าเห็นอะไร ดินเก่งมากอ่ะโอเค อ่ะนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในห้องเรียนกับสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนต่างกันไหมคะต่างกันไหม
อ่า
อ่ะสิ่งที่อยู่ในห้องเรียนมีเก้าอี้มีโต๊ะมีนาฬิกาที่เพื่อนยกตัวอย่างมาสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนมีต้นไม้หญ้าแล้วก็ดินใช่ไหมคะอ่ะครูอยากจะถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะนักเรียนลองคิดสิ
อี ไม้ ต้นไม้จะอยู่ข้างนอกแล้วหญ้าก็จะอยู่ข้างนอกดินก็จะอยู่
อ่ะใช่อยู่ข้างนอกใช่แต่ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง
ข้างนอกเป็นของธรรมชาติทั้งหมด
อืมเก่งจังเลยตบมือเพื่อนเลยค่ะ หมายถึงต้นไม้หญ้าแล้วก็ดินใช่ไหมอ่ะต้นไม้หญ้ากับดินเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาเองใช่ไหมคะมนุษย์สร้างได้ไหมคะไม่ได้แต่สิ่งที่อยู่ข้างในห้องอย่างเช่นเก้าอี้โต๊ะนาฬิกามันเกิดขึ้นมาเองไหมคะ
อี ไม่ครับสั่งครับ
อ่ะมันเกิดขึ้นมาเองได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาเองไม่ได้อยู่ดีโต๊ะมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเหรอ
ค่ะ ใช่
มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ค่ะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราแยกแยกออกไหมคะว่าสิ่งไหนที่มนุษย์สร้างแล้วก็ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ครับ
พอแยกออกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะบอกถึงข้อแตกต่างระหว่างสิ่งที่มนุษย์สร้างกับสิ่งที่ธรรมชาติสร้างเนาะครูขอลง
ครับยายได้บอกว่าตะกงเป็นคนซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มาครับ
ไม่ใช่ครับ อ่ะ อันนี้คือสิ่งมีชีวิตส่วนฝั่งนี้คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่ะสิ่งที่มีชีวิตได้แก่อะไรโต๊ะเอ้ยขอโทษสิ่งมีชีวิตได้แก่ต้นไม้หญ้าดินหรือดอกไม้ใช่ไหมคะอ่ะสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้หนังสือสมุดใช่ไหมเป็นต้นคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอ่ะครูจะบอกนะคะว่าสิ่งมีชีวิตมันก็คล้ายๆกับเราเลย
ไม่ ต้นไม้ ต้นไม้ โต๊ะที่ซื้อหมด ใช่ครับ
นอกนอกจากว่าเราอ่ะนอกจากที่เราจะสามารถทานอาหารได้ขับถ่ายได้เจริญเติบโตได้พวกต้นไม้หรือสัตว์อื่นๆก็ทำได้อย่างเราใช่ไหมคะอย่างแรกเลยสิ่งมีชีวิตสามารถกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กินอาหารได้ กินอาหารได้สิ่งที่ไม่มีชีวิตกินอาหารได้ไหมคะโต๊ะกินอาหารไหมนักเรียนเคยเห็นโต๊ะนั่งกินข้าวไหมคะไม่ใช่ไหมคะสิ่งไม่มีชีวิตกิน
ไม่ ไม่ ไม่
อาหารไม่ได้ พอกินเสร็จแล้วเป็นยังไงกินอาหารเสร็จแล้วมันต้องขับถ่ายใช่ไหมคะขับถ่ายสิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้ไหม
ไม่
ได้สิสิ่งมีชีวิตสามารถขับถ่ายได้อย่างเช่นเราเนี่ยเราสามารถขับถ่ายได้ไหมคะ
ได้
พอเรากินอาหารลงไปใช่ไหมเราก็ต้องขับถ่ายออกมาใช่ไหมคะทุกวัน
แต่ถ้าไม่กินอะไรนี่
ใช่ต้องแต่อย่าไปกินอะไรที่มันทำให้ท้องเสียดีไหมคะไม่ดีอย่างเช่นของเปรี้ยวของเผ็ดเนาะสิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้ สิ่งไม่มีชีวิตขับถ่ายได้ไหมคะ
ไม่
เก้าอี้นั่งถ่ายได้ไหม
ไม่
ขับถ่ายไม่ได้อ้าว ต่อไปสิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้ไหมอย่างเช่นต้นไม้ถ้าเรารดน้ำให้ปุ๋ยมันมันเจริญเติบโตขึ้นไหมคะเหมือนคนเราเจริญเติบโตได้ไหมคะเราทานข้าวทุกวันเราพักผ่อนให้เพียงพอเราก็จะตัวโตขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีชีวิตเจริญเติบโตได้
ได้ ขึ้นครับ ได้ ต้นไม้ยังแถมยังออกผลให้เรากินด้วย
ใช่ค่ะเก่งมากเจริญเติบโตสิ่งไม่มีชีวิตไม่
ก็
เจริญเติบโต
เดี๋ยวก็ให้ออกซิเจน
ใช่ค่ะ ไม่เจริญเติบโตมีอะไรอีกมีอะไรอีกช่วยครูคิดหน่อยกินอาหารได้ขับถ่ายได้เจริญเติบโตได้คือสิ่งมีชีวิตแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตกินไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้ไม่มีการเจริญเติบโต
ปัสสาวะ
อ่ะปัสสาวะคือการขับถ่ายด้วยกันนั่นแหละมีอะไรอีกที่มันแตกต่างกัน
รดน้ำ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิตสามารถทำได้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตทำไม่ได้เหมือนเรา
สามารถออกดอกได้ครับ
ออกดอกเจริญเติบโตนี่ไงคะเจริญเติบโตได้เสร็จไปแล้วมีอะไรอีกอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราเรากินเราถ่ายเราเจริญเติบโตเราทำอะไรได้อีก
รดหยุด
ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเราทำอะไรได้อีกเราเป็นสิ่งมีชีวิต
เราทำงาน ทำงานเราไม่มีงานครับ
เราทำอะไร การที่เราจะมีชีวิตเราทำอะไรอีกตอนนี้ หายใจไงมีใครไม่หายใจไหมคะถ้าใครไม่หายใจยังไงคะ
หายใจ
ใช่ค่ะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตหายใจได้
ถ้าเกิดต้นไม้
ต้นไม้ก็หายใจได้ค่ะ
ลมไงถ้าเกิดเราไม่มีต้นไม้เราจะหายใจได้ไหม
ใช่อะไรคะ
ถ้าเกิดเราไม่มีต้นไม้เราจะหายใจได้ไหม
ต้นไม้ก็ให้มาออกซิเจนกับเรา
ใช่ครับ
ให้การเจริญเติบโตต้นไม้สามารถหายใจได้อ่ะต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตหายใจได้ไหมคะ
ลมลมเรา ไม่
ไม่ได้พัดลมหายใจได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
มีแต่เพียงเขาเอาเองคือใส่
หายใจไม่ได้อ่า มีกินอาหารได้ขับถ่ายเจริญเติบโตหายใจได้ทีนี้เหลืออะไรอีก
ฟังเสียงได้ครับ
อ่ะฟังเสียงใช่เราก็ฟังเสียงได้เหลืออีกอย่างหนึ่งที่คุณจะบอกคือการใช่การพูด เราพูดได้สิ่งไม่มีชีวิตก็พูดไม่ได้ใช่ไหมเหลืออีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือการเคลื่อนที่ไงใช่ไหมคะ
เราได้ครับ
การเคลื่อนที่เราเดินได้แต่สิ่งมีชีวิตบางบางอย่างไม่สามารถเดินได้อย่างเช่นต้นไม้เดินได้ไหม
แล้วก็แขน ติดในดิน
เขาอาจจะเดินไม่ได้แต่เขาก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมคะเขาสามารถกินขับถ่ายแล้วก็เดินเติบโตได้ส่วนเราเคลื่อนที่ได้
ติดในดิน เขาติดใน ผู้ข้าไม่พาผู้แทรกผู้ว่าติดในดินติดในดินเลย
ไม่เป็นไรครับ เคลื่อนที่ได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ได้ไหมคะ
ไม่ ไม่
เคลื่อนที่ไม่ได้
ที่เป็นคำที่ได้
นี่คือข้อแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตกินอาหารได้สิ่งไม่มีชีวิตกินอาหารไม่ได้สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้สิ่งไม่มีชีวิต
มีชีวิต ได้ ทำได้
สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้สิ่งไม่มีชีวิต
ได้ ได้ได้
ไม่เจริญเติบโตสิ่งมีชีวิตหายใจได้สิ่งไม่มีชีวิต
ได้
สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ได้สิ่งไม่มีชีวิต
ไม่ได้
นี่คือความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองแยกซิว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่า รังนี้จะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตส่วนรังไข่อันนี้จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเราจะให้ตอบพร้อมกันอันนี้คือภาพของอะไร
มี ดอกไม้
ดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
มีชีวิตไหมคะ
มี
มีชีวิต ตรงนี้อันนี้อะไรคะ
โต๊ะ
โต๊ะโต๊ะลูกโต๊ะเป็นสิ่งที่มีชีวิตไหมไม่มีชีวิตใส่ตรงนี้
ไม่ไม่ ไม่
ถุงมีชีวิตไหม
ไม่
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 คืออะไร
รองเท้า
รองเท้าแตะ
ดอกดอกทานตะวันครับนี่ค่ะ
มีชีวิตไหมคะ อ่ามีชีวิต
รถไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ขยะไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
พัดลมไม่มี
มีค่ะ
เป็น
วัว
วัวเป็นอะไรเป็นคนหรือเป็นสัตว์หรือเป็นพืชเป็นสัตว์วัวก็เป็นสิ่งมีชีวิตวัวก็ทานอาหารเหมือนกับเราหายใจได้
เป็นสัตว์ แต่คนนี้อะไรคนบอกว่าไม่มีครับ
มีชีวิตสิวัวมีชีวิตใช่ค่ะการกินของเขากินยากนี่นะคะ
แล้วก็กินได้ บ้าไม่
นี่นะคะ ไม่มี
มีครับเป็นรอยเป็นรอยครับ
ว่าอะไรเลยหนอน
ต้นไม้มีครับ
มี
คนมีครับ
มีไหมคนคนก็เรานี่ไงมีชีวิตหรือเปล่า
มีครับ ไม่ครับ
เรือไม่มีชีวิต
ไม่
เสื้อไม่มีชีวิตอขอใครที่นั่นออกมาออลี่ดีกว่าไหนออลี่ออกมาค่ะเดี๋ยวจะให้ออลี่แยกดูสิว่าสิ่งไหนมีชีวิตสิ่งไหนไม่มีชีวิตอันนี้คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตส่วนนี้คือสิ่งที่มีชีวิตอ่ะอันนี้คืออะไรออลี่
หมาค่ะ
มาอ่ะเสียบเลย
มีค่ะ
สุนัขนะมีชีวิตไหมคะมีสิอันนี้อะไรคะ
อุ้ย
เครื่องบินมีชีวิตไหมคะเครื่องบินกินข้าวไหมเครื่องบินขับถ่ายไหมเพราะฉะนั้นเอาไว้ตรงไหน
ไม่ ไม่
นะตรงนี้ก็หน่อย แยกออกแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกไปสำรวจสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตข้างนอกใช่ไหมคะ
ต้นอะไรคะต้นมะม่วง ต้นเรา ต้นที่มันแบบเนี้ย อันนี้ต้นอันนี้ต้นไม้ยืนต้น ต้นกีบหน้า อันนี้ปีนได้ ต้นยูคา
เมื่อกี้เราได้ออกไปสำรวจข้างนอกใช่ไหมคะ นักเรียนได้เห็นสิ่งที่มีชีวิตและก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตมากมายเลยใช่ไหม
แล้วก็สิ่งที่น่ากลัว
อ่าอย่างเช่นอะไร มีใครเห็นอะไรบ้าง
บึ้งค่ะบึ้งค่ะ
บึ้ง
บึ้งต้นไม้ค่ะบึ้งค่ะบึ้งค่ะบึ้งค่ะต้นไม้ค่ะ
บึ้งหรือบุ้ง บุ้งบุ้งต้นไม้ต้นไม้มีอะไรอีกคะ
ต้นไม้ค่ะต้นไม้ต้นไม้ค่ะ
กิ่งไม้ดอกไม้อะไรอีกคะ
โลค่ะ
อ่ามีรถด้วยมีโกโกฟุตบอลโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีนี้ขวดน้ำด้วย
โกค่ะโกค่ะมีขวดน้ำครับ ขวดน้ำขวดน้ำ
โอเคฟังก่อนสิ่งที่ครูให้เรียนไปสำรวจต้องมีมากมายเลยครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มจำสิ่งที่ตัวเองสำรวจมาแล้วเอามาวาดภาพแยกประเภทแบ่งครึ่งให้มันอย่างเช่นฝั่งนี้วาดภาพสิ่งที่ตัวเองพบเห็นสิ่งที่มีชีวิตอย่างเช่นต้นไม้ดอกไม้เป็นต้นส่วนอีกฝั่งนึงวาดภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอเข้าใจไหมคะภายในเวลาสิบนาที
สองสี่ สองสี่ สี่สี่ สี่สี่สี่
เมื่อกี้เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ ตรวจคะแนนแต่ละกลุ่มแล้วนะคะปรากฏว่ากลุ่มที่ชนะคือกลุ่มที่
สอง
กลุ่มที่สองสามารถจดจำสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ถึง สิบหกอย่างแต่ก็กลุ่มที่หนึ่งก็ถือว่าเก่งเหมือนกันจดจำได้เยอะเหมือนกันนะคะนักเรียนตบมือตัวเองหน่อยค่ะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะวันนี้
ได้รู้ ว่าธรรมชาติหรือว่าไม่สิ่งที่ไม่มีชีวิต
กับ
กับ
สิ่งที่มีชีวิต
ที่มีชีวิต
สิ่งที่ไม่มีชีวิตคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
มีชีวิต
ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตคือสิ่งที่ ใครสร้าง มนุษย์ ตอบดังๆค่ะ ใครสร้างคะ
มนุษย์
มนุษย์หรือคนสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ชั่วโมงถัดไปค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ